อ่ะมาดูรถติดเป็นสิบกิโลอยู่ที่อุดรธานีเกิดอุบัติเหตุ ตรงที่เขากำลังสร้างทาง ขยายไหลทาง มีได้วาง barrier ไว้พอดีมีรถยนต์สองสามคันนะครับวิ่งชน barrier ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเคลียร์กับ มูลนิธิกำลังเคลียร์เส้นทางนะครับ ก็ทำให้รถติดนะครับเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรนะครับ ใน เส้นทางอุดรขอนแก่นนะครับ เส้นทางอุดรขอนแก่นอ่ะดูไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ ว่ามันสิบกิโลเมตรจริงไหมนะครับมีอุบัติเหตุจุดเดียวนะครับทำให้รถติดตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับผู้ที่จะเดินทางไปทำงาน ในเช้านี้ก็ต้องทำใจแล้วครับกว่าจะเคลียร์จุดตรงนี้ได้ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควร ตอนนี้รถก็ติดยาวเหยียด นะครับดูไปนะครับสิบกิโลเมตร นะครับยาวมากนะครับ อ่ายังกะ ติดหนักกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ว่ามีรถติดตามคอขวดต่างๆตัวนี้มันก็เป็นลักษณะเดียวกันครับเป็นกระจุกคอขวดนะครับเพราะ ทางตรงนั้นนะครับได้มีการวาง barrier ไว้ เพื่อที่จะขยายลายทาง เนี่ยรถตัวนี้ก็กำลังวิ่งเข้ามาเพื่อจะทำการติดสะสมนะครับก็จะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเข้าไปเป็นยี่สิบกิโลเมตร ต่อไปนะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็เบาบางลงมาแล้ว